สวัสดีค่ะทุกๆคนเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้นะ วันนี้แม่หมอมาพร้อมกับไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับนะให้ทุกๆคนนะคะ ได้เล่นได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะ กับหัวข้อที่ว่า เขานะคะแอบเอาคุณไปเมาส์ให้เพื่อนๆเขาฟังว่ายังไงบ้างถ้าอยากรู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยนะคะเอาเราเนี่ยไปเมาส์ให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรนะแอบเอาเราไปคุยอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้ค่ะเหมือนเดิมค่ะมีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กองให้เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะ เป็นกองที่1 2 3 แบบนี้ค่ะหรือใครอยากจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับแรกนะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะแอบเอาเราไปเมาส์ให้กลุ่มเพื่อนเขาฟังว่ายังไงบ้างนะ มาดูกันเลยมา สำหรับคนกองนี้นะคะแม่หมอจะขอแบ่งแบบนี้แล้วกันจริงๆดูได้หมดทั้งชายและหญิงนะคะ ไม่ได้จำกัดนะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็เอาไปสลับเพศกันเอาเองนะคะถ้าเกิดว่าคุณ ที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงนะคุณที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงนะคะเขาก็จะเอาคุณนะคะ ไปพูดในทำนองว่าคุณเนี่ยถึงจะเป็นผู้หญิงนะแต่เป็นผู้หญิงที่เหมือนมีความแกร่งมีความเป็นผู้ชายในตัวค่อนข้างสูงมากเลยอะไรทำนองนี้นะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองอะไรแบบนี้นะคะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่คือยังไงคือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลง เป็นคนหัวโบราณอะไรแบบนี้นิดนึงแหละนะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนะคะมีความสุขุมแล้วก็รอบคอบเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็คือ ถ้าคุณที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงนะคือคุณนะเหมือนจะควบคุมในเรื่องของการเงินการทองเขาด้วยคือถ้าเขานะคะ ได้เงินมาอะไรเงี้ยนะได้เงินได้รายได้แล้วมันคือคุณเนี่ยจะเป็นคนเก็บคุณจะเป็นคนเก็บให้เขาแล้วก็จะเป็นคนเหมือนกับว่าวางแผนการใช้จ่ายต่างๆในบ้านอะไรแบบนี้ทั้งหมดเลยเหมือนเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนออกแนวเป็นผู้นำเป็นผู้นำมากกว่าเขาอะไรเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะเนี่ยเขาก็จะมองเนี่ยเขาจะเอาคุณไปเมาส์ให้เพื่อนๆฟังเงี้ยเมาส์แต่ก็เมาส์กันแบบติดตลกอะไรเงี้ยติดตลกขำๆว่าแบบ เนี่ย เงินฉันนะฉันก็ให้แฟนฉันหมดแหละอะไรเงี้ยให้แฟนฉันเก็บหมดแหละอะไรเงี้ย ในเรื่องต่างๆอะไรแบบเนี้ยแฟนฉันก็เป็นคนตัดสินใจมันเป็นเขาเป็นผู้นำคนเดียวหมดเลยอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพูดในทำนองแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้ากลับการคุณเป็นผู้ชายนะคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยเป็นผู้ชายเขาก็จะมองว่าคุณมีความเหมือนแบบ แอบมีนิสัยผู้หญิงนิดนึงในตัวอะไรเงี้ยนิดนึงเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเจ้าระเบียบหน่อยอาจจะเจ้าระเบียบนะคะการเงินการทองเป็นคนจัดการเหมือนกันอันนี้นะคะเหมือนกันนะ การเงินการทองจัดการเหมือนกันแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่หาเงินหารายได้อะไรแบบนี้ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนอะดูแลครอบครัวอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะให้แฟนคุณอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วคุณแล้วเราเป็นคนทำงานเองอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องอาจจะทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายนะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แน่นอนคุณอาจจะมีอายุที่มากกว่าเขาแล้วก็อาจจะแบบว่า มีความเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมีความเป็นผู้นำซึ่งอันเนี้ยเป็นทางที่ดีนะถ้าเขาจะเอาคุณไปพูดนะเขาก็จะพูดประมาณในทำนองเนี่ยเหมือนกับแบบออกแนวชื่นชมว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวได้คุณเป็นผู้นำได้ไว้ใจเลยแหละไว้ใจไม่ห่วงไม่อะไรเลยไม่ สามารถฝากชีวิตไว้ได้อะไรประมาณนี้แหละค่ะนี่แหละก็คือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองแรกเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยเขาเนี่ยเอาคุณไปเมาส์ ให้เพื่อนๆกลุ่มเพื่อนเขาฟังว่ายังไงอะ สำหรับคนกองเนี่ยแม่หมอบอกเลยนะว่าเขาอะไม่ค่อยไว้ใจคุณจริงๆคือคนกองเนี่ย ตัวคุณนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีแรงดึงดูดอะไรต่อเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้เนาะมีเสน่ห์มี sex appeal สูงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ แล้วก็ เขากลัวนะแม่หมอมองว่าเขากลัวมากกว่าเขากลัวว่าคุณน่ะจะนอกใจเขาจะมีการแบบ มีเขากลัวว่าสักวันนึงเขาจะเสียคุณไปเขากลัวว่าสักวันนึงเขาจะมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกับคุณอย่างเงี้ยแล้วเสียคุณไปคือคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะคะไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาก็แอบกลัวอะไรนี่เวลาที่เขาเอาคุณไปพูดกับเพื่อนๆใช่ไหมเขาก็จะพูดประมาณว่าเนี่ย สักวันนึงอ่ะกลัวว่าเขาว่าจะทิ้งเราไปแน่เลยกลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะเขาว่าดูเป็นคนที่มันมีเสน่ห์มากๆเลยอะไรเงี้ยกลัวสักวันนึงจะเสียเขาไปว่ากลัวว่าเรื่องแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นกับเราอะอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะถ้าเวลาเขาไปเห็นความรักของใครที่มันแบบไม่ดีหรือว่ามีเรื่องพวกนี้อะไรเขาก็จะคิดแหละคิดถึงตัวเองอะคิดถึงความรักของเราว่าเฮ้ยต่อไปความรักของเรามันจะเป็นอย่างนี้ไหมวะแล้วเขาก็จะไปพูดกับเพื่อนเขาที่เขาไว้ใจอะไรอย่างนี้นะบอกว่าเนี่ยกลัวว่าพอเห็นความรักของคนนี้เป็นอย่างนี้เห็นความรักของคนอื่นเป็นอย่างนี้กลัวว่า ความรักของเรามันจะเป็นแบบนั้นบ้างไม่ว่าอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างกลัวมากๆเลยนะคนกรเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเขาออกแนวกลัวเสียคุณไปค่ะกลัวแบบ กลัวผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยกลัวจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์กลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องทำให้เขาเห็น มากๆนะว่าคุณเนี่ยนะคะแบบว่ารักเดียวใจเดียวว่าคุณนะมีแต่เขาอะไรเงี้ยให้เขามั่นใจนะเขาจะได้ลดความกลัวแล้วก็ความวิตกกังวลแบบนี้มากขึ้นแล้วเขาก็ชอบเอาเรื่องตรงนี้บ่นไปบ่นให้เพื่อนนะแต่ต้องเป็นคนที่สนิทนะต้องก็ขอย้ำเลยว่าเป็นคนที่เขาไว้ใจนะคนที่เขาสนิทอะไรเงี้ยเขาจะมักเนี่ยชอบไประบายชอบเล่าอะไรแบบเนี้ยให้เพื่อนเขาฟังว่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยเพื่อนเขาอาจจะบอกว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3นะคะไป สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะมาดูกันเลย เขาเอาเราไปเมาส์ให้เพื่อนๆฟังว่าไงอะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าเขาค่อนข้างชื่นชมคุณมากและเขาอ่ะค่อนข้างคิดว่าคุณอ่ะ ค่อนข้างคิดว่าเขาโชคดีที่มีคุณอ่ะมาอยู่ในชีวิตเขาอะไรเงี้ยที่ได้เจอกับคนอย่างคุณอะไรแบบเนี้ย คือแม่หมอมองว่าคนกองนี้อาจจะ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเนาะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ พลังงานส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคบกันมาอย่างยาวนานแล้วก็แบบผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะทั้งถูกทั้งสุขและทุกข์นะคะทั้งสุขและทุกข์นะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วคือตลอดเวลาคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนอยู่เคียงข้างเขาตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเกิดความประทับใจ ขึ้นแล้วเวลาที่เขาไปคุยกับเพื่อนเขามันก็จะออกแนวเหมือนแบบโม้ๆเนี่ยเนี่ยว่าแบบแฟนฉันน่ะดีมากๆเลยแหละคนคนนี้นะคือเขาว่าเป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วแบบไม่ได้หวังอะไรจากฉันเลยพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างฉันตลอดเลยฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเขาเนี่ยเลยเขาแบบคอย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับฉันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยจนถึงทุกวันเนี่ยเขาก็จะพูดจะคุยในทำนองเนี่ยนะแบบออกแนวชื่นชมคุณนะว่าเนี่ยคุณน่ะเป็นคนดีมากเลยแบบโชคดีมากเลยที่มาเจอคุณน่ะคุณเชื่อไหมจนบางครั้งอ่ะเพื่อนเขาอาจจะแอบหมั่นไส้ด้วยนะมีคนแอบหมั่นไส้แบบคุยแฟนจังหวะคุยถึงคนนั้นจังหวะอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละก็ประมาณนี้แหละที่คนคนนี้นะคะเขาจะเอาคุณไปเมาส์ให้เพื่อนๆเขาฟังนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ค่ะ